สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าโดนแฉอีกแล้วนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวโดนแฉ ขอร้องให้เพจดังทำสิ่งนี้ แต่คำตอบที่ได้ หน้าแตกยับ ขอให้ทำอะไร ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างเกิดขึ้นอีกเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ พี่น้องอักษรย่อพอพอนะครับ เพิ่นได้มีการยื่นฟ้องนะครับทางเลดี้นะครับ เพจดังก็คือเลดี้นี่แหละครับพี่น้องนะครับเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับ เพิ่นโดนทางหมอลำสาวนะครับฟ้องนะครับพี่น้องแล้วก็มีการเปิดเผยนะครับ ว่ามีการไกล่เกลี่ยนะครับทางหมอลำสาวนี่เรียกเงินหนึ่งล้านพี่น้องแล้วก็ขอร้องนะครับให้ทางเพจดังก็คือทางเลดี้นะครับ ถอนฟ้องเพิ่น ทุกคดีรวมถึงคนรอบข้างพร้อมให้ถอนฟ้องเบิดประมาณนี้พี่น้อง แต่คำตอบที่ได้นะครับ หน้าแตกยับนะครับ ทางเลดี้ไม่ถอนฟ้องนะครับ เดินหน้าฟ้องทุกคดีเหมือนเดิมนะครับ ล่าสุดนะครับทางเพจอีเซียมนะครับได้มีการออกมาเผยนะครับ เปิดเผยแบบนี้พี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ อีเซียม แอล วี สาม นะครับ มีอยู่สองโพสต์นะครับ โพสต์แรกนะครับ เพิ่นบอกว่า พอพอฟ้องเลดี้หมิ่นประมาท ธงของพอพอ ฟ้องเรียกจะเอาหนึ่งล้าน และให้เลดี้ไปถอนฟ้องที่ฟ้องนางทุกคดีนะครับ ถึงจะยอมถอนฟ้องให้ กูพูดเลยไม่ต้องจ่ายสักบาท และไม่ต้องไปถอนฟ้องทุกคดี เพราะคดีไปแขวนทะเบียนราษฎร์ของเลดี้โทษหนักกว่าหมิ่นประมาทเสียอีกนะครับ อันนี้โพสต์แรกประมาณนี้พี่น้อง โพสต์ต่อมานะครับ ทางอีเซียมบอกว่าที่พอพอพยายามกดดันให้เลดี้มันถอนฟ้องในคดีแขวนทะเบียนราษฎร์ เพราะพี่เลี้ยงเด็กก็โดนด้วยนะครับ กะเสือกไปแชร์โพสต์ที่นางแขวน เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว เลดี้มันเลยรวบตึงหมด วันนั้นใครบ้าง เฟซจริง ญาติที่แชร์โดนหมดทุกคน นางถึงร้อนขนาดนี้นะครับก็ว่าง่ายๆนะครับ เลดี้ฟ้องเบิดเลยครับ ผู้ใดที่แชร์โพสต์ที่ทางหมอลำสาว แขวนทะเบียนราษฎร์เพิ่นนะครับ ทางหมอลำสาวก็เลยพยายามขอร้องพยายามต่อรองนะครับ ให้เลดี้นี่ถอนฟ้อง แต่เลดี้ไม่ถอนฟ้องนะครับ ลุยฟ้องทุกคดีเหมือนเดิม ประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เพราะว่านี่เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางเพจอีเซียม ผมก็เอามาอ่านตามจริงที่ทางเพจเพิ่นโพสต์นะครับเฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ หมอลำสาวหน้าแตกยับนะครับ หลังจากที่ขอร้องให้เพจดังทำสิ่งนี้ นั่นก็คือเพจเลดี้นั่นแหละครับ ที่เพิ่นมีประเด็นฟ้องร้องกัน ขอร้องนะครับ ต่อรองนะครับ ถ้าเพิ่นสิถอนฟ้องก็ต้องให้ทางเลดี้ถอนฟ้องเพิ่นทุกคดีคือกันประมาณนี้พี่น้องรวมถึงคนรอบข้างด้วย แต่เลดี้ไม่ถอนฟ้องนะครับ เดินหน้าฟ้องต่อเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ